สองเร็ว มาเร็วเอานี่แล้วลูกมา เร็วมาเอาเร็วมีไฟด้วยเร็ว เร็ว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  เร็วเร็วเร็วหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม ป้ามาอยู่อย่างนี้ดิ หนู PeppeR
แบตมันจะหมด
เร็ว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  ยิงมาเร็วลูกมา เร็ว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 ยิ้มหวานก่อนนะยิ้มหวาน ยิ้มหวานเร็ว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  หนึ่ง เร็วเร็วเร็ว เร็วคนเก่งแล้ว นี่เร็วลูกมา อืม อืม เก่งจังเลย ไหนโยกเรียกสิโยกเยกเอ้ย โยกเยกเอ้ย อืมอืมอืม อืมอืมอืม น้ำท่วมเมฆ โยกเยกเอ้ย โยกเยกเอ้ยโยกเยกก่อนเร็วโยกเยก ไปไหนคะหนูจะไปไหนคะ อ่ะหนูมาหนูมา บ้า บ้า มาหาแม่มา
เปเปอร์ เปเปอร์
เบียร์เรียกแล้วลูกไปหาพี่เบียร์ปะ ไปคานไปหาพี่เบียร์ปะ
เปเปอร์
คานไปหาพี่เบียร์ก่อนลูกเร็ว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 
เปเปอร์เร็วๆ
เร็วพี่เบียร์เรียกแล้วเร็ว
เปเปอร์ มาแล้วเปเปอร์ เปเปอร์
อืม เดี๋ยวเรากิ้งไปแล้วไปเบียร์ไว้ตรงตรงเบียร์ดิ อ่าไปเร็วหาพี่เบียร์แล้วไป
อ้าวทำไมไม่จับน้องครับ ให้เขาทำแบบนี้น้องจะกลับไปได้ไงล่ะครับ
อ่ะหนูไปเร็ว ไปเลยหาพี่เบียร์เลยอึ๊บ
เร็วปัง
นั่งแล้วเร็ว เบียร์ไปนั่งตรงนอกนอกนอกผ้าดิ
หลบอ่ะ
เฮ้ยไม่ได้ให้โยน ไม่ต้องโยนเดี๋ยวโดนหัว เถิบมานั่งนอกผ้ามา PeppeR เร็วลูกมา หนู เร็ว เดี๋ยวเถิบมานั่งนอกผ้า ถอยหลังอีก มาเปอร์ PeppeR เร็ว ไม่ต้องโยนไม่ต้องโยนไปนู่น เอาไว้ที่ตัวแล้วให้มันมีไฟเฉยๆ PeppeR อืม
โอ้
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรลูก มาเร็วมาเร็ว มาเร็ว มาเร็วคานมาลูกมา อุ้ยค่อยๆทำลูกไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่อยๆทำค่อยๆทำ เก่งเก่งลูกหนูเก่งปรบมือให้น้องหน่อยเร็ว อ่าหนูเก่งหนูเก่งลูกมา เร็วเออเก่งเอออย่าโยนนะไว้ตรงนั้นนะอย่าโยน เสียงอะไรน่ะ อย่าอย่าอย่าเข้าไปไว้ตรงนี้ไว้ตรงตัวเองไม่ต้องโยน เร็วเร็วมาแล้วลูกมาเอาของเร็ว ไม่ต้องโยนไปบอกให้ไว้ที่ตัว
มันมีน้ำ
อืม เร็วเร็วมาเอาเร็ว
ได้แล้ว
เอ อเก่งมาก
เย้ ต่อไปทำอะไร
PeppeR จ๋ายิ้มหวานก่อนยิ้มหวาน ยิ้มหวาน ยิ้มหวานก่อนเร็วยิ้มหวานเอาไปย่างน้องทำไมอ่ะ อ้าว ยิ้มหวานกันเร็วยิ้มหวานกันยิ้มหวาน ยิ้มหวานเร็ว ยิ้มหวานกัน ยิ้มหวานกันยิ้มหวานกัน